สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่องรักบอนสีนะครับ วันนี้จะนำมา พบกับตับเทวดาประจำเสาเรือนนะครับ ต้นที่1นะครับต้นที่ผมครั้งก่อนผมลงไว้เป็นต้นที่2นะครับนารายณ์เรืองภพนะครับ ตับเทวดาประจำเสาเรือนนะครับพระอาจารย์อินได้ผสมและรังสรรค์ไว้ทั้งหมด8ต้นประกอบด้วยพรหมพิทักษ์ฤาสายนารายณ์เรืองภพจบพระนครบวรขวัญเมืองเรืองราหุลและเจ้าคุณพระคลังพระบังโพยภัยและพระชัยมงคลนะครับ8ต้น ครั้งก่อนผมลงลำดับที่2ไปคือนารายณ์เรืองภพนะครับครั้งนี้จะขอมาลงลำดับที่1นั่นคือ พรหมพิทักษ์ฤาสายนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ต้นที่ผมลงให้ชมนี้เป็นต้นลูกนะครับ ส่วนต้นที่เขาเรียกว่ากัดสีสุดโตเต็มวัยแล้วผมจะลงไว้ที่หน้าเฟซนะครับของน้องมิกกี้นะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆต้นนี้นะครับมีเล่นกันแพร่หลายอยู่ใน กลุ่มบอนสีหลายๆกลุ่มนะครับวิธีสังเกตเลยคือบอนสีพรหมพิทักษ์ฤาสายจะเป็นบอนรูปทรงใบยาว ปลายใบแหลมนะครับจะมีหูใบนะครับหูใบสั้น นะครับ พื้นใบสีเขียวโศกตอนแรกจะเป็นสีขาวก่อนและหนุนด้วยเขียวโศกเพราะฉะนั้นเนี่ยจำไว้เลยครับถ้าพื้นใบขาวไม่ใช่แน่นอนพื้นใบต้องหนุนสีโศกเพราะเขาเกิดจากการผสมของ ในแท่นและขุนไกรซึ่งในแท่นขุนไกรเนี่ยต้นขุนไกรเองมีพื้นสีโศกถูกไหมครับผม นะครับ พื้นต้องออกสีเขียวโศกประมาณนี้นะครับกระดูกและเส้นเขียวทับด้วยขาวหรือขาวเขียวครับเขียวทับด้วยขาวคือเขียวอยู่บนและทับขาวอันนี้จะยังไม่ชัดเพราะว่าต้นเล็กนะครับดูหลายๆใบประกอบนะครับอันนี้ตอนก็ยังไม่ขึ้นเม็ดสีนะครับ พื้นใบสีโศกนะครับ กระดูกและเส้นเขียวทับขาวมีเม็ดใหญ่นะครับเมื่อโตแล้วเม็ดใหญ่จะประมาณปลายนิ้ว สีขาว ขอบใบทั้งหมดเนี้ยจะเป็นแถบเขียวเขาเรียกเขียวสมอคือเขียวออกเข้มๆอย่างหน้าเฟซผมดูได้นะครับผมรอบขอบใบทุกทิศเลยครับจะเป็นขอบเข้ามาประมาณครึ่งเซนถึง1เซนติเมตรเลยนะครับสีเขียวสมอคือเขียวเข้มนั่นเองเหมือนลูกสมอผิวสมอหรือผิวมะกอกนั่นเองนะครับผม ทีนี้ อีกข้อสังเกตหนึ่งพื้นใบจะต้องมีพร่าสีชมพูบางๆจางๆหรืออาจจะไม่มีก็ได้อยู่ที่การเลี้ยงนะครับเช่นอาจจะเลี้ยงแดดดีหน่อยหรือในร่มอะไรก็ว่าไป คำว่าพร่าชมพูนี้เขาได้มาจากต้นพ่อต้นแม่นั่นคือในแท่นกับขุนไกรที่จะมีพื้น ลักษณะของพร่าสีชมพูออกมานะครับจางๆเราดูได้เขาจะชัดตรงเม็ดสีสังเกตไหมครับตรงปลายนิ้วผมเห็นไหมครับ ไม่ได้เอาสีใดมาแต้มแต้งนะครับต้องบอกก่อนให้ชมดูก่อนนี่นะครับ เม็ดเป็นเม็ดขาวจะมีผ้าชมพูจางๆเราสังเกตได้ตรงเม็ดสีของใบเห็นไหมครับผมต้นนี้เริ่มมาแล้วนะครับผมเม็ดขาวอมชมพูละเลื่อนั่นเอง สิ่งสำคัญเลยจบที่ก้านครับ พรหมพิทักษ์ฤาสายตามตำราแล้วต้องเป็นก้านสีเขียวนะครับ ดังนี้ มีลักษณะของเส้นละเอียดดังนี้นะครับผมนี่สีเขียวทั้งหมดนะครับ บางท่านถ้าออกเป็นสีใสบัวอมชมพูสีดำก็คือไม่ใช่ ถึงแม้ใบจะใช่ก็ตามเขาอาจจะแผลงออกไปคือแผลงที่ก้านนะครับ ต้องเรียกว่าเลือดไม่ 100% ถ้าถามว่าใช่ไหมก็ใช่ อาจจะ 50 50 60 40 7 ถูกต้องไหมครับ ก็คือไม่ 100% นั่นเอง เราไม่ได้ว่าของใครไม่ใช่หรือไม่แท้นะครับลักษณะก็เหมือนทางพันธุกรรมสัตว์อื่นๆ หรือต้นไม้อื่นๆนะครับที่เขาไม่มีตาม พ่อแม่ 100% ก็แปลว่าเขาแผลงออกไปนะครับ ต่างจากพ่อแม่ออกไป อาจจะมีความเหมือนแค่ 50% ต้องเรียกว่าคำนั้น แต่ถามว่าแล้วใช่พรหมพิทักษ์ฤาสายไหมล่ะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะใช่ ท่านต้องอาศัยระยะเวลาในการเลี้ยงนะครับ ไม่ใช่ว่าต้นเด็กหรือต้นโตมาเลี้ยงมาปี 2 ปีปุ๊บถึงจะเป็นบางที 4-5 ปีก้านถึงจะมาเขียวภายหลังนะครับบอนสีเป็นพืชมหัศจรรย์นะครับจำไว้ เดี๋ยวมาดูกันต่อ รูปใบยาวปลายใบแหลม พื้นใบสีเขียวโศก กระดูกและเส้นเขียวทับขาว มีเม็ดขาวนะครับ ใหญ่กระจายทั่ว มีพร่าสีชมพูอ่อนๆจางๆเนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแถบก็คือขอบใบทั้งหมดจะต้องเป็นเขียวเลยครับ เป็นเขียวทับออกมารอบใบเขียวเข้ม ผมลงไว้หน้าเฟซแล้วนะครับผมต้นนั้น ที่สำคัญเลยก้านต้องเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับผม นี่อันนี้ถึงต้นเล็กแต่ชัดเจนนะครับ ทรงแบบนี้เคยมีคนตีเล่นเป็นเมืองภาสารเป็นบวรขนเมืองเป็นอะไรต่างๆ ขอบอกเลยนะครับว่าเมืองภาษาลักษณะจะใกล้เคียงกันมาก แต่เขาจะไม่มีเม็ดสีขาวนะครับ นั่นคือเมืองภาษานะครับท่าน ส่วนบวรขวัญเมืองบอกอีกอย่างหนึ่งพรหมพิทักษ์ฤาสายกับบวรขนเมืองจะเป็นคู่แฝดกันลักษณะคล้ายๆกับนารายณ์เรืองภพกับเรืองราหุลแต่2ต้นนี้คือพรหมพิทักษ์ฤาสายกับบวรขนเมืองเขาเรียกว่าจะเหมือนกันแบบแทบทุกประการเล็กจนมาถึงวัยรุ่นแยกไม่ออกหรอกครับท่าน ต่อเมื่อโตเต็มวัยแล้วนะครับก้านสีต่างๆเขาก็จะเหมือนกันนะครับบวรขนเมืองจะมีตรงนี้ออกมา อันนี้จะเป็นผ้าชมพูอ่อนๆถูกไหมครับ แต่บวรขนเมืองนะครับพื้นใบเขาจะเป็น ผ้าชมพูหนากว่าแค่นั้นเองครับในการแยก และบอนสองต้นสามารถแผลงเดินหน้าและแผลงถอยกลับเป็นกันและกันได้พรหมพิทักษ์ฤาสายเลี้ยงไปเลี้ยงมาอาจจะกลายเป็นบวรขนเมืองได้อย่าลืมนะครับเขามีพันธุกรรมมาจากพ่อแม่เดียวกันนะครับและการจำแนกต้นเขามีเชื้อมีเลือดอยู่ด้วยกันเขาสามารถถอยหากันได้ถ้าเมื่อใดที่มีผ้าชมพูลักษณะเยอะๆเหมือนนายดอกรักเหมือนขุนไกรเนี่ยครับเป็นผ้าตามผิวใบที่ไม่ใช่แค่เม็ดนะครับฟังดีๆนะครับไม่ใช่แค่เม็ดตามผิวใบเยอะๆๆๆนั่นคือบวรขวนเมืองทันทีนะครับเป็นต้นคู่แฝดของเขานะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ มีรายละเอียดของต้นนะครับ นั่นคือพรหมพิทักษ์ฤาสายเป็นต้นลำดับที่ 1 ในตับเทวดาประจำเสาเรือนนะครับผมยังไงก็ฝากช่องรักบอนสีไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วย แล้วก็กดรับชมได้ตรงไหนอาจจะไม่ละเอียดทักบอก Facebook ก็ได้นะครับผมแล้วผมจะนำมาลงใหม่หรือว่าเอาต้นอื่นๆที่ว่ามีอยู่นะครับมาลงชี้แจงละเอียดกันเพราะการอ่านจากตำราบางทีมันไม่ได้ บอกลักษณะโดยชัดเจนต้องเห็นต้นจริงแล้ว เราจะจำภาพนั้นมาจะง่ายกว่านะครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าไปพบกับต้นประจำ จับตับเทวดาประจำเสาเรือนต้นอื่นๆต่อไปนะครับ ให้ครบ8ต้นเลยขอบคุณครับ